สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับช่างชัยปืนผาหน้าไม้เนาะครับเนาะ เอ้า ตอนนี้ FC ช่างชัยหลายครับ ตอนนี้งาน 3 ระบบกำลังมาเลยครับผม ตัวนี้เป็นงาน VIP เด้อครับเด้อ สำหรับผู้ใดมีงบประมาณหลายนะครับเนาะ ครับ นี่แหละ หน้าไม้ 3 ระบบเป็นทรงแก๊ปครับผม ตาเลดไว้อ้อมตัวเลยครับผม เป็นของพี่วีรพลเนาะครับเนาะ ครับผม จัดให้เลย เหลือแต่ใส่ลำนะครับ ใส่ลำฝังเข้าไปในรางนะครับ พร้อมส่งมื้ออื่นครับ ราคาก็ 7,500 บาทครับผม ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ สำหรับท่านใดงบน้อยๆครับผม เนี่ยครับ สั่งตัวนี้ครับ ราคาเริ่มต้น 3,800 บาทครับ เอา สิยิงให้เบิ่ง ล่าสุดนี่เป็นท่านเทศกิจเนาะครับเนาะ ตำรวจอยู่พุ้นล่ะครับ ทาง กทม. พุ้นล่ะครับ พี่เพิ่นจะเอาไปยิงนกพิราบครับ หมูหมามาขี้ใส่ หรือว่าเพิ่นจะสอนเล่น สอนลูกสอนหลาน หรือว่าเล่นคลายเครียดอยู่ในเฮือนนะครับ บางทีมันเครียดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วล่ะ ยิงปืนอีหลีมันก็ยิงบ่ได้ มันเสียงดังเพิ่นว่านะครับ ก็สิเอาตัวนี้แหละไว้ถ้ายิงเล่นคลายเครียดครับ เพิ่นบ่อยากได้อันลูกยิงปลาดอกครับ เพิ่นบ่อยากได้ลูกยิงหนูดอกครับ เพิ่นอยากได้ส่ำนี้แหละ เอา ท่านใดอยากได้ก็ว่ากันมาครับ ส่วนตัวนี้ครับผมเป็นผายิงหนูนะครับผม ทรงลูกซองคลาสสิกครับ ตาเลดครับผม ผู้ใดอยากได้ความสวยงามเฮาก็เอเอาครับผม ขึ้นอยู่กับงบประมาณเนาะครับเนาะ ผู้ใดมีงบประมาณก็สั่งช่างชัยมา เฮาเฮ็ดใส่งบเนาะครับเนาะ มูลค่าก็ 3,300 บาทครับผม ก็คือว่านะครับผม ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ช่างชัยจะพยายามอธิบายนะครับเนาะ ทรงลูกซองครับผม ลูกซองตาเลดครับผม ลูกซองคลาสสิกตาเลด มีลูกให้สองลูกพร้อมใช้งานครับ ครับผม ที่สำคัญมันไม่ผิดกฎหมายครับผม เฮาเอาไว้ในรถในเรือก็ได้เนาะครับเนาะ เอาไว้ป้องกันชีวิตเจ้าของก็ได้ ป้องกันชีวิตทรัพย์สินก็ได้ครับผม รุนแรงและแม่นยำนี่ครับ ส่วนมาก FC เฮาจะเอาไปสั่นตอกยิงหนูครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยวันที่ 15 เนี่ยครับ เขาสิพากันไปลุยกันครับผม มีตติ้งคือเก่านะครับ นี่แหละครับ เบิ่งติล่ะครับ เบิ่งลูกดอกติล่ะครับ FC บ่ว่าจะเป็นไฟเบอร์กลาสครับ หรือว่าจะเป็นลูกดอกไม้ไผ่ครับ รุนแรงและแม่นยำครับ เบาแล้วก็แข็งแรงนี่ครับ เนี่ย เฉพาะลูกดอกนี่เฮาก็สามารถเอาไว้ป้องกันตัวได้เลยเด้ครับ เห็นบ่ครับ ครับ ยิงโดนหนูแล้วครับผม มันบ่สามารถที่สิดิ้นหลุดได้เนาะครับเนาะ มันสามารถยิงได้ไกลครับผม ยิงบ่ถืกมันก็บ่หายครับผม ยิงตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล่นเข้ามาก็ยิงซ้ำได้อีกหลายตัวครับผม หรือว่าท่านไหนอยากได้ตัวนี้ครับผม เป็นของท่านผู้การครับผม ออกแบบไว้ให้มันสะดวกสบายครับผม บางทีเฮาบ่อยากใส่ตัวยาวไง สำหรับผู้อาวุโส ใส่ตัวยาวบางทีมันอาจจะหนักครับผม หรือว่ามันอาจจะเกะกะครับ มันบ่คล่องตัวนะ ห่าลางเทื่อนั่งอยู่อันโต๊ะเนาะ ผู้เฒ่าผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้วจั่งซี้ครับ อยู่เฮือนซื่อๆ หมูหมามาขี้ใส่ก็ใส่บังดากมันเลยครับ เนี่ยครับ แฮงนะครับ ท่านใดจะเอาไปสั่นตอกก็ได้นะครับ ตัวนี้ ยิงขึ้นเทิงฟ้าเนี่ยไปเป็น 100 เมตรนะครับ แรงดีครับ ท่านใดจะเอาไปยิงสั้นต่อก็ได้นะครับเนาะ เนี่ย ออกแบบให้ มูลค่าตัวนี้อยู่ที่ 1,100 บาทนะครับเนาะ มีลูกให้พร้อมใช้งาน ทรงโมเดิร์นนะครับเด้อ นี่แหละ มียิงหนูสั้นต่อก็มีนะครับตัวนี้ เพียงแต่ว่าช่างชัยออกแบบตัวนี้เป็นปืนหนังกระติกซื่อๆครับ แข็งแรงนะครับ ไฟเบอร์กลาสนี่แข็งแรงครับผม ท้ายพลาสติกไฟเบอร์กลาสนะครับ แข็งมากครับผม เอาไว้ได้ฟาดได้เลยนะครับ 4 ขีดครึ่งครับ น้ำหนักมันนะครับ เอา ว่ากันมาครับ ส่วนตัวนี้เป็นสไนเปอร์ครับผม ช่างชัยจะพยายามอธิบายนะครับเด้อ ทรงสไนเปอร์มือสอด ไม้มงคล โทนสีดำๆเนี่ยนะครับ มีลูกให้สองลูกพร้อมใช้งาน ไปเก็บปลายทางได้ แต่ว่าต้องสั่งเอาประมาณ 2 อาทิตย์ โอเคบ่ครับ คือกันแหละครับ งานโมเดิร์นเหมือนกันครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นยิงหนูครับผม เนี่ยครับผม ระบบกลไกมันจะบ่คือกันนี่ครับ ลูกไม้ไผ่ต่อเหล็กความยาว 70 เซน เห็นบ่ น้ำหนักก็ 4 ขีดครึ่งครับผม สั้นตอกมาก็ยิงเลย ราคาก็ 1,100 คือกันครับ ถ้าผู้ใดซื้อเฉพาะตัวปืนก็ 1,100 มีลูกให้ ไกเป็นไกเซฟนะครับเนาะ ท่านใดอยากได้ตอกก็คู่ละ 400 ครับผม แต่ว่าช่างชัยจัดโปรโมชั่นให้เทิงตอกเทิงปืนชุดนี้แหละครับ 1,300 ครับผม ให้เฉพาะ FC ช่างชัยนี่แหละ ตอนนี้มันก็พอทันอยู่ แต่ว่าฮอดฤดูกาลมามันก็บ่ทัน ถ้าบ่ทันก็บ่ได้โปรนะครับเด้อ นี่แหละจังซี่แหละครับ 1,300 บาท ครับผม ไปเก็บปลายทางก็ได้ครับ โอเคบ่ครับเนาะ แข็งแรงครับผม บ่ต้องห่วงครับ ราคาก็พอไปพอมาเนาะ พอได้หาอยากหากินนั่นแหละครับ ส่วนตัวนี้เป็นท้าย 38 ครับผม ลักษณะมันครับ ราคาก็ 1,300 บาทครับผม มีลูกให้ลูกหนึ่งพร้อมใช้งาน ไปเก็บปลายทางก็ได้ครับ เน้นคุยนะครับเนาะ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ ท่านใดอยากได้ตอกก็คู่ละ 400 ครับ หรือว่าอยากได้รวมกัน ถ้ารวมกันช่างชัยจะลดลงให้ครับ เหลือ 1,500 บาทครับ จาก 1,300 บวกตอกเข้ามา 200 ก็เป็น 1,500 ปกติมันก็อยู่ 1,700 โอเคบ่ครับ ลองไล่เบิ่งเด้อครับ ช่างชัยก็จัดให้ ชัดเจนกว่านี้เบิ่งแล้วครับผม เอาว่ากันไปครับ จัดให้ FC ทุกท่านครับ ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นงาน VVIP ครับผม ตอกเนี่ยครับ มันต้องเก่งนี่ครับ หาเทื่อไปเจอหมอก หาเทื่อไปเจอฝนครับ มูลค่าตัวนี้อยู่ 1,500 บาทครับ เป็นตอกก้านลานนะครับ เป็นหยังจังแพงครับ FC ก็ต้องลองสั่งไปเบิ่งครับ มันสิเก่งกว่าอีหลีบ่ อ่ะ ส่วนขัดสีก็ 3,300 เอา เน้นคุยนะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้งานช่างชัยก็เน้นคุยโทรศัพท์หาช่างชัยอย่างเดียว มันสิชัดเจนกว่า โอเคบ่ครับ สวัสดีครับ